ตอนที่5นะครับเริ่มมาที่พี่สาวของนิชิกะเนี่ยได้จ่ายเงินเดือนเดือนแรกที่มาทำงานพิเศษให้นะครับบจิกำลังคิดว่าจะเอาเงินนี้ไปซื้ออะไรดีแต่นิชิกะก็พูดขึ้นว่าต้องเอาไปจ่ายค่าส่วนกลางการแสดงไลฟ์นะครับบจิก็เล่นบทเพลงแห่งความสิ้นหวังต่อเรียวก็ได้พูดขึ้นว่าเขาแต่งทำนองเพลงเสร็จแล้วก็เลยเอามาเปิดให้ฟังทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเยี่ยมไปเลยนะครับเรียวบอกว่าที่คิดทำนองออกเนี่ยเพราะได้อ่านเนื้อร้องของบจิเลยนะแล้วเรียวก็ชมบจิว่าเก่งมากนะครับพร้อมกับเกาคางไปด้วยคิตะที่เห็นน่ะก็อยากให้เรียวเนี่ยเกาคางตัวเองด้วยนะครับ นิชิกะก็ได้พูดว่าเรามาเตรียมตัวขึ้นการแสดงที่ร้านครั้งต่อไปกันเถอะพี่น่าจะอนุญาตอยู่แล้วล่ะแต่ครั้งนี้นะครับพี่ของนิชิกะบอกว่าไม่ได้ครั้งก่อนที่ให้ขึ้นเพราะแค่อยากให้สร้างความทรงจำไว้เหตุผลที่ไม่ได้จริงๆเนี่ยก็คือพวกนิชิกะยังเล่นได้ไม่ดีพอนะครับซึ่งพี่ก็บอกว่าถ้านิชิกะเนี่ยอยากจะขึ้นคงจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะว่าจะต้องส่ง demo แล้วก็ผ่านการพิจารณาที่ร้านก่อน นิชิกะก็เลยวิ่งออกไปนะครับพร้อมกับประโยคทิ้งท้ายว่าอะไรกันเป็นแค่พี่ที่ไม่นอนกอดตุ๊กตาก็นอนไม่หลับแท้ๆเป็นประโยคแปลกๆอะไรวะเนี่ยซึ่งก็มีภาพถ่ายประกอบด้วยนะครับเรียวเองเนี่ยก็ไปขอดูด้วย คิตะนะครับก็ได้ลากเรียวให้ไปตามนิชิกะด้วยกันโบจิที่กำลังจะไปด้วยเนี่ยก็โดนพี่เรียกอะไรบางอย่าง ไม่นานพวกคิตะเนี่ยก็ตามมาเจอซึ่งนิชิกะเนี่ยก็ขึ้นมาซื้อน้ำนะครับเพราะว่างอนพี่นิดๆก็เลยรีบวิ่งออกมาโบจิที่ตามมาทีหลังนะครับอาการเหมือนวิ่งแข่งมา เกือบตายอ่ะหอบชิบหายเลยเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างนะครับแต่นิชิกะก็บอกว่ากินน้ำแล้วก็ใจเย็นๆก่อนนะสิ่งที่โบจิจะบอกก็คือพี่ของนิชิกะเนี่ยฝากมาบอกว่าถ้าอยากจะขึ้นแสดงที่ร้านนะครับให้มาออดิชั่นก่อนให้ผ่านในอาทิตย์หน้า เพราะว่าจะได้ตัดสินจำนวนวงที่จะได้แสดงในเดือนถัดไป นิชิกะก็เลยพูดขึ้นมาว่าโธ่พี่งั้นก็พูดกันดีๆตั้งแต่แรกสิพี่เนี่ยขี้แกล้งจังนะ จากนั้นนะครับทุกคนก็ช่วยกันซ้อมมากที่สุดจนกว่าจะถึงวันออดิชั่นที่ต้องเน้นเนี่ยคือโบจิกับคิตะนะครับเพราะว่าคิตะเนี่ยเพิ่งหัดเล่นส่วนโบจิเนี่ยก็ต้องเล่นให้เข้ากับคนอื่นให้ได้หลังจากวันสุดท้ายที่ซ้อมก่อนวันออดิชั่นระหว่างทางกลับบ้านนะครับนิชิกะก็ได้ตามโบจิมาแล้วก็กดน้ำให้ป๋องนึงก่อนจะถามว่า ถ้าพรุ่งนี้เนี่ยต้องลงเอยเพราะว่าฉันขอโทษด้วยนะที่โบจิถูกดึงเข้ามาอยู่ในวงนี้เพราะว่าตามน้ำมาใช่ไหมล่ะถึงโบจิจะบอกว่าอยากมีวงมากก็เถอะแต่ฉันก็ไม่เคยถามเลยนะว่าทำไมโบจิถึงอยากมีวงดนตรีทำไมถึงอยากเล่นดนตรี ตัวฉันน่ะมีความฝันอยู่ก็เลยไฟแรงมากแต่ก็ไม่รู้ว่าไฟนี้มันนำไปทำให้โบจิเนี่ยฝืนใจหรือเปล่าซึ่งโบจิเนี่ยก็ตอบว่าไม่นะครับเขาไม่ได้ฝืนใจอะไรโบจิก็ได้ถามกลับไปว่านิชิกะเนี่ยต้องการแสดงที่บูโรโดคังเป็นความฝันอย่างนั้นเหรอ นิชิกะก็ตอบว่าเปล่าหรอกมันยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกแต่ว่าฉันยังไม่บอกตอนนี้หรอกนะ วันต่อมานะครับการออดิชั่นเนี่ยก็มาถึงนะครับที่บจิคิดมาทั้งคืนว่าการพัฒนาของตนเองและความฝันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับแต่บจิในตอนนี้เนี่ยก็อยากให้พวกเราทั้ง4คนเนี่ยก้าวต่อไปนะครับอยากให้ความฝันของนิชิกะนั้นเป็นจริงขึ้นมาให้ได้พวกเราจะออดิชั่นให้ไม่ผ่านเนี่ยไม่ได้เด็ดขาดบจิที่มีความฝันที่อยากมีเพื่อนและรักในวงดนตรีไปแล้วไม่อยากให้วงเคโซคุนี้จบลงนะครับอยากให้ได้ไปต่อบจิที่อยากผลักดันนะครับจึงสามารถดึงการเล่นศักยภาพในร่างของเทพกีตาร์ฮีโร่หรือร่างตอนที่บจิเล่นคนเดียวลง YouTube ช่องกีตาร์ฮีโร่เนี่ยออกมาได้ในระดับหนึ่งจนเรียวกับนิจิกะเนี่ยได้รู้สึกถึงความแตกต่างของความสามารถผ่านเสียงกีตาร์จากเล่นจบนะครับพี่ของนิจิกะก็ได้พูดติวงนิดหน่อยว่ากลองอ่ะเล่นใช้ไหล่ตีลงไว้มากเกินไปส่วนกีตาร์ทั้งสองคนเนี่ยก้มหน้าเล่นกันมากไปเบสเนี่ยก็เล่นในโลกของตัวเองมากเกินไป ทั้ง4คนตอนแรกเนี่ยก็ทำหน้าเซ็งๆเพราะคิดว่าไม่ผ่านนะครับแต่จริงๆแล้วก็คือผ่านนั่นแหละพี่แกขี้เล่นนะครับก็เลยไม่พูดตรงๆเมื่อรู้ว่าผ่านนะครับทั้ง4คนก็ดีใจมากๆนิชิกะก็คุยกับเรียวว่ารู้สึกเหมือนกันใช่ไหมบจิน่ะ พูดเสร็จปุ๊บบจินี่อ้วกแตกเลยนะครับเพราะว่าตื่นเต้นจนกรดในกระเพาะมา พี่ของนิชิกะเองก็รู้สึกได้นะครับพร้อมกับคิดในใจว่าบจิเนี่ยค่อนข้างเป็นมือโปรเลยแต่ว่าขาดการเล่นเป็นทีมและก็ขาดความมั่นใจในตนเองเลยเล่นให้เต็มศักยภาพที่แท้จริงไม่ได้แต่ถ้าฝึกกันอีกหน่อยเนี่ยบจิจะต้องสุดยอดมากแน่ๆ จากนั้นนะครับทั้ง4คนก็ถ่ายรูปกันเก็บไว้เป็นที่ระลึกบจินะครับก็ดีใจได้ไม่นานนิชิกะก็พูดขึ้นว่า โควต้าที่ได้มาที่ได้อนุญาตให้ขึ้นแสดงไลฟ์ที่ร้านเนี่ยก็คือต้องขายตั๋วให้ได้20ใบงั้นก็คนละ5ใบแล้วกันนะคือต้องขายให้ได้คนละ5ตั๋วนะครับบจิก็กลับมาสิ้นหวังต่อเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีแค่4คนรวมหมาแล้วนะครับ <laughs> แต่เอาเข้าจริงๆนี่ครับหมาเนี่ยก็คงไม่นับอยู่แล้วไปไม่ได้แถมน้องสาวเนี่ยอายุแค่5ขวบเข้าไลฟ์เฮาไม่ได้อยู่แล้วนะครับบจินี่ท้อยิ่งกว่าเดิมอีกตอนนี้ก็เลยวาดใบปลิวนะครับจะเอามาแจกแล้วก็ขายตั๋วแต่ก็ไม่กล้าแจกใบปลิวอีกอะก็เลยมานั่งลงเอยอยู่ที่ตรงเนี้ย ลุกขึ้นเนี่ยก็ลื่นล้มอีกจนใบปลิวเนี่ยกระจัดกระจายจากนั้นนะครับก็ได้มีคนเมามาหาบจินะครับแล้วก็ขอน้ำกับซุปกินซึ่งบจิเนี่ยก็ดันไปซื้อซุปให้จริงๆด้วยก่อนจะถามบจิเนี่ยว่าชื่ออะไรนะครับบจิก็ตอบว่าโกโตโฮโตริค่ะทุยโกโตฮิโตริแต่ว่าเรียกบจินี่แหละนะครับสับสนไปละ หลังจากผ่านการพูดคุยกันแบบเก่าๆสักพักเนี่ยเจ๊ก็บอกว่ากีตาร์ของบจิน่ะเป็นกีตาร์ที่ดีมากคงดูแลดีมากเลยสินะชีวิตฉันน่ะกับเบสกับเหล้าเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วล่ะ บจิที่เอะใจนะครับก็เลยถามไปว่าเอ๊ะแล้วเบสอยู่ไหนล่ะคะเจ๊แกก็ตอบมาแบบเกรียนๆว่าอ๋อ ลืมไปที่ร้านเหล้าอ่ะ แล้วก็ลากบจินะครับไปเอาเบสด้วยกัน หลังจากที่ได้เบสแล้วนะครับบจิก็เล่าถึงสถานการณ์ที่ทำให้เธอต้องมานั่งลงเอยกันอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งก็เป็นเพราะว่าขายตั๋วการแสดงไม่ได้ เจ๊ก็เลยบอกว่างั้นเรามาแสดงข้างถนนกันเถอะ แต่ตู้แอมเนี่ยยังไม่มีนะครับบจิเนี่ยก็กำลังจะชิ่งไปแล้ว แล้วก็บอกว่างั้นคราวหน้านะคะ ซึ่งเจ๊แกเนี่ยโทรแค่กริ้งเดียวนะครับ ก็ได้ตู้แอมมาแล้วบจิก็บอกว่าเขาไม่เคยเล่นข้างถนนมาก่อนเลย เจ๊ก็พูดขึ้นว่า ถ้าจะกลัวเนี่ยหลับตาเล่นก็ได้นะ แต่จำไว้อย่างนึงล่ะ ผู้คนข้างถนนที่เข้ามาชมน่ะเขาไม่ใช่ศัตรูของเธอหรอกนะ ซึ่งเจ๊แกเนี่ยก็โปรโมทเลยนะครับ ว่าเพลงที่จะเล่นเนี่ยเป็นเพลงของเด็กคนนี้จากวงเคโซคุ ฟังพวกนิจิกะกับเรียวที่ได้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยโบจิไม่น่าจะมีเพื่อนอะไรเลย เพราะว่าคิตะสังเกตดูอยู่ที่โรงเรียนนะครับ แต่ว่าคิตะอยู่คนละห้องเลยไม่ได้สังเกตตอนแรก คิตะก็บอกว่าเขาไม่เคยเห็นโบจิอยู่กับใครเลย พวกนิจิกะก็เลยแอบเป็นห่วงนะครับว่าโบจิเนี่ยจะขายตั๋วได้หรือเปล่านะครับ ฝั่งโบจิก็เริ่มการแสดงโดยที่โบจิเนี่ยเริ่มด้วยการหลับตาเล่นนะครับโบจิรู้สึกได้ว่าเสียงเบสของเจ๊ขี้เมาเนี่ยเล่นได้เทพมากๆเลยนะครับทำให้ support การเล่นกีตาร์ของโบจิขึ้นมาได้ดีมากโบจิที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่เก่งเลย แต่ว่าผู้ชมข้างหน้าเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าพยายามเข้า ซึ่งเห็นว่าโบจิเนี่ยเกรงนะครับ ก็เลยเผลอพูดเชียร์ออกมาทำให้โบจิได้เห็นนะครับ แล้วก็เข้าใจแล้วก็กล้าลืมตาขึ้นมาโบจิก็เลยเข้าใจนะครับว่านั่นสินะ ฉันไม่เคยมีศัตรูอยู่เลย ก็แค่กลัวไปเองโบจิก็เลยเล่นได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะครับ เจที่เห็นก็คิดในใจว่า สามารถแก้ไขข้อบกพร่องได้รวดเร็วขนาดนี้ ที่แท้เด็กคนนี้ก็มีฝีมือขนาดนี้เลยสินะ ต้องสุดยอดมากกว่านี้อีกแน่ เซนส์ของฉันน่ะ ไม่ผิดพลาดหรอก หลังจากเล่นจบนะครับ ก็มีคน2คนเนี่ยซื้อตั๋วนะครับ คือซื้อตั๋วเข้าไปชม live house นะครับ แล้วก็เป็นคนที่พูดว่าพยายามเล่นนะ <laughs> คนนั้นแหละครับซื้อแล้วก็เพื่อนอีกคนนึง แล้วใบสุดท้ายนะครับ เจ๊ก็เป็นคนซื้อให้เองนะครับ ก่อนจะแยกย้ายกันกลับบ้าน แต่เจ๊แกก็หมดตังค์ก็ซื้อตั๋ว ก็เลยยืมตังค์โบจิที่ซื้อไปเมื่อกี้เพื่อกลับบ้าน ไอ้เหี้ยตั๋วฟรี ก่อนที่โบจินะครับจะส่งข้อความไปว่าขายตั๋วได้หมดแล้ว แต่ฝั่งนิชิกะก็คิดว่าโบจิโกหกนะครับ เพราะว่าไม่เคยมีเพื่อนอย่างฮาเลยจบตอนที่6นะครับ